ไผ
อันนี้ใช่
เจอพันตัวไปแล้ว อยู่ตาราง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คอยพระได้หย่ำให้กินสำได กินข้าวแล้วซะก่อน เออ กินข้าวแล้วก่อนสิยำให้มันกิน
บ่มีคนขึ้นบ่ เออนี่เรื่องนี้เลย
อาหาร น่ากินทั้งนั้นเลย
เนี่ยมันก็ยังจับแค่นี้ครับ
แซ่บแล้วบ่
อืม หาเหยื่อลายกันแล้ว
เดี๋ยว
ตำหมักถั่ว ยัง หนึ่งเขาให้ก่อน มาแล้วบ่ให้เสือเบิด ยังเสือเบิด
ตรงไหมครับ
จงไว้เฮ้ยมีหนึ่งมื้ออื่น มันสิกินเบิดนี่ซ้ำปากมันแต้ม คอยมาข่าวถั่วเดียวมันขึ้นหนึ่งมื้อเช้ามันก็ยังเห็นกินบ่เบิดเด้
ไปซักวัคซีนทันเขาบ่
นี่ก็
ไม่ไปซักวัคซีนก็สิทันเขาบ่
นี่นะ
50 คนนะจ๊ะ
มันก็มาใหม่
เอาบ่ได้ไหนบ่เขาบ่ได้ลงทะเบียนแล้ว
บ่ลงทะเบียนอะไรก็บ่ซะ
เอา
มันเบิดเลยเด้
บ่แม่นว่าซัก บ่ได้ลงทะเบียนก็ซักได้
ได้ไหม
อันยังที่
ชิ้นหมู
จดบัตรคิว
เอาอีกค่ะ
สุขาลา
มื้อใด
อื่นนั่นแหละ
ประกาศทั้งซัก ไหน
ทั้งซักพร้อมตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป
เจ้าก็ไปนะ
บ่ทันเขาหรอก 50 คน
เจ้าก็ไปตั้งแต่ตี 4 บ่
50 คนไปทางบ้านน้อยบ้านใหญ่
เจ้าก็ไปแต่ตี 4 ผู้ซักข่อยก่อนข่อยมาก่อน
บ่ มาหมอลงมาจะฉีดเจ้าแล้ว
ซักในศาลานี้
มาคำ
ไม่ใหญ่เราเป็นอยากซักเนาะ ซักมากกับผู้ทาสบ่หับกับใคร
เออจังเลย
ขัวแมงจีนาย กินเด้อ
มาชื่อ
ซื้อมา
มันจิ้งหรีด
แล้วจะมาเกลือ
ต้นหัวหอยแล้วนะ
ยังบ่ได้
เจ้าอยากยังผักหัวห้อยบ่
มันจะอย่างนั้นเนี่ยมันยำบ่ได้เอากินพยางมันยำบ่ได้หรอ
น่ะหัวห้อย มันบ่ได้เดี๋ยวเราบ่มี
หยำได้อีดอกหัวหอย
แล้วก็เพ้นจะเพ้นเลย มันตีแบบ
หัวห้อยมันจะบอกทั่วน้ำเจ้าหรอกเนาะ
จุดตอนเท่านั่น ใช่ไหมเรา ป้าเราใส่เหยื่อลายอะไรบ่มีตอนเท่า
ได้
อืมน้ำไม่สมบ่ รับเท่ากับใส่น้ำไม่สม
จบได้มาจ้ะ
อพาน ลาบเท่ากับใส่น้ำไม่สมบ่
ใส่ต้มใส่กบ ต้มใส่กบแล้วก็เสอะเลย มันจะหัวอันมันจะอะไรแล้วจะเอาฮะ กินได้บ่เอาเอา
แล้ว
ถั่วนะ โอ้ยพักมาจอด
เพชรบ่ มีไง
พอกินอยู่ก็บ่ได้เดี๋ยวจะเฮ็ดที่ลึกดอก
ลองว่าแล้วก็ซื้อไปมื้อนี้ ก็ซื้อไปให้ผู้มีชื่อให้ผู้ได้ซักผู้มีชื่อก็ซักเด้
ไม่พอแล้ว
อ๋อมาประมาณนี้ ผมมีชื่อนั่นบ่เลย ชัก
ผู้มีสื่อบ่ได้ซัก
อืม
ผู้บ่มีสื่อได้ซัก
อืม
เข้าไปก่อน
อืม
อืม
เพิ่นเลยว่าบัดนี้ก็อายุแต่18 ปีบาดนะ50 คน
อย่างสิหลาย
แม่พวก
อืม
ถ้าว่าบ่ได้บ่งเอานะ
เฮ็ดถึงแฮงบ่ชักชับ
ผมมีการบ่งชื่อบาง
ผู้ได้ซ่านะเฮิม มันบ่ทันได้เบิดแต่รอบนี้ดอกมันยังสิมาอีกอยู่
เออมันก็มาอยู่นะ
มาแล้วนะ
ท่านได้ซักจะคนในนอนในเฮือน ประพันธ์ก็ท่านได้ซัก
มันไปทำอย่างอื่นเฮาเลยครับ
เจะสิไปบ่
ครับทางเบิ่ง แล้วบ่ทันเขาเนาะ
มันกินอะไรอย่างน้อยใช่เนาะ
มันกินละอิด เขาเลี้ยงไหน
เออจังว่าหั่นนะมันบ่ทันใหญ่
มันหอดมาทันได้ไข่ซ้ำ
อืม
เอาซื้อจะกินตลาดพญาเนืองนะมันไข่อ่ะนะ
ไข่อีแล้วเอาของกันเมือง
อืม อันนั้นมันบ่ทันได้ไข่ซ้ำ
โย ปลาในถ้วยแล้วมันไข่ให้กิน
นี่แหละมันสิบูดน่ะได้ปลาในถ้วยมันไข่ จะเอามาใหญ่อยู่ใช่ไหม ยังอยู่ทางหลัง
โอ้แล้ว
นี่หยัง
ตกน้ำเลย
ครับเนาะ
คือว่าเขาเอาขึ้นมาบนของเจ้าของเขาไว้เอาขึ้นมาบ่
นี่
เออ ไอ้มันจะอยากงามมันจะแค่
เอากินช่วงเตือน อิ่มแต่น้ำนี่แหละ
อีกมันแค่ไปถ่ายกลางคืนเจ้านะเขาก็เป็นเขาก็คืนก็ขึ้นไล่นะไปอยู่ถ่าย หาเทื่อหกเทื่อ
บ่ได้ลูกดอกเนาะ
อืมน้ำพริกโดด
เบิดขึ้นสุดแจ้ง
อือหือ ซอยพริกให้กันหยำเว้ย
ไอ้พันวางกับดักเห็นลูกโดด เฮ็ดอยู่กับหมา
เป็นเห็ดนะครับก่อน ยำ
เมื่อเด็กอีดอกมัน
ว่ายำเนาะ
มีมา
ตัวของว่าพนักงานเจ้าเนี่ยคือโอ้ย
ท่านได้อาบน้ำซ้ำ
ทั้งเขาใช้เนื้อลาย
เขาไปเอารถคันนั้นเข้ามา ดิฉันเล็ก
หมอเราอยู่ขาในเรื่องของอะไร
แล้วก็เอาแล้ว
อ๋อเมื่อรถพี่จะเรียกเมื่อวะ
ยายบ่ไหนเด้อ
ใหญ่
ยำมันพริกแล้วมันเผ็ด
ใช่ มันมีหนังมันคือ
นี่ป้าช่วยบักพริกลงนั่นนี่ระวังเด้อ
ยังไงแล้วก็จะว่า ขึ้นนะ